ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของป้าตุ้ยกะปี มื้อนี้ เอ่อ เฮามาพ้อกันอีกครั้งเนาะค่ะ อ่า ในเวลา อ่า สิเที่ยงแล้วพ่อแม่พี่น้อง สิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว ก็คือมื้อเช้านั้นป้าตุ้ยกะปีก็บ่ได้มาไลฟ์ไอ้นี่พ่อแม่พี่น้อง บ่ บ่ได้มาไลฟ์เฮ็ดสวนเฮ็ดนั่นพ่อแม่พี่น้อง ก็ว่าเดี๋ยวกินข้าวหาข้าวหาปลากินก่อนแล้วก็จั่งค่อยสิมาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ป้าตุ้ยกะปีก็สิมาปลูกคะน้าแล้วก็ปลูกผักชีไทยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สิตัด เอ่อ ไอ้นี่ให้เขาเจ้าค่ะ ไอ้ตัดใบเตยให้เขาเจ้าค่ะ ไป ไป ไปคุยกับเขาเจ้าไว้แล้วเนาะ สิเอาไปให้เขาเจ้าจักสิบกำพ่อแม่พี่น้อง พี้ ตอแหล เอ้ย ได้ยินเสียงบ่ได้เลย ได้ยินเสียงบ่ได้เลย ไอ้หมาขี้อ้อน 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 อืม บ่ได้เลย บ่ได้เลย บ่ได้ บ่ได้เลย หือ หือ ไอ้หมาขี้ดื้อ ไอ้หมาขี้ดื้อ ดื้อซะบ่มี ดื้อซะบ่มี เออ ๆ ๆ ซะบ่มี